إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่างจากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะนำไปสู่สื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะเท้าความ คุตบะห์ในคราวก่อน เราก็ได้พูดถึงสิทธิของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้พูดถึงการเปิดใจกว้าง เมื่อเวลาเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผิดพลาด ความผิดพลาดของพวกเขา มันไม่ต่างอะไรกับความผิดพลาดของมนุษย์ เพราะมนุษย์มันย่อมที่จะต้องผิดพลาด วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นสิทธิ ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เรารักบรรดาผู้ที่ศรัทธา และบุคคลที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องรักนั่นก็คือบรรดาสาวกของท่านนบีเพื่อนสหายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และเป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ บุคคลหนึ่งบุคคลใดในหมู่พวกท่าน จะยังมีอีหม่านที่ไม่สมบูรณ์ จนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขา เสมือนว่าเขานั้นรักตัวเอง ความรักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ตรงข้ามกับความรักนั่นก็คือการเกลียดชัง